ลองเลือกดูนะครับลงวันที่6นะครับวันที่6ของออกก่อนเมืองน้ำดำ ซื้อตามอาจารย์นั่นแหละนะเนี่ยวันที่6นะอาจารย์จะลงในเพจนี้เท่านั้นนะไฟฟ้า นะครับลงใน ที่6นะ ซื้อตัวไหน ในเพจเฟซส่วนตัวก็ลงนะครับ lottery ก็ซื้อตามนี้แหละนะครับนะ มันจะไม่ซื้อยากอะไรนะครับ เนี่ย ซื้อยากอะไรนะ ก็ต้องลองคนที่ให้ซื้อเขาต้องมั่นใจต้องคิดนิดหนึ่ง เขาไม่ได้ให้ธรรมดาเขาซื้อเขาเล่นด้วยก็แสดงว่าไม่ธรรมดา นะครับซื้ออันนี้ได้เด้งหนึ่งไปซื้อ อันอื่นได้อีกเด้งหนึ่ง ในสองเด้งนะครับถ้าออกล่างเนี่ย ถ้าออกบนเนี่ยมันได้เด้งเดียวเฉพาะบนนะครับ lottery ไม่ได้นะบน ถูก lottery 3ตัวบนไม่ได้ตังค์ <laughs> นะครับ เนี่ยจะมองออกเนาะนะ บนกันล่างเนี่ยน้อยนะล่างเล่นล่างเยอะๆถ้าของล่างก็คือ lottery แล้วไปกันบนนิดๆนะครับเลขอาจารย์ไม่ได้กลับด้วยอ๋อ กัมพูชาค่ะอาจารย์อ๋อกัมพูชาเล่นระบบออนไลน์แต่ว่าเงินก็ต้องเป็นเงินของคนไทยอยู่ใช่ไหมแต่ไปอยู่กัมพูชา อยู่ที่ไหนของโลกก็ทำได้นะครับทุกวันนี้มันเป็นระบบออนไลน์นะที่สำคัญขอให้เรามีเบอร์ของไทยเนาะเบอร์โทรศัพท์ ที่สมัครทางออนไลน์ได้นะครับมันจะเล่นได้ เล่นออนไลน์นะ ทุกคนพร้อมหรือยังนะเท่านี้ก็เท่านี้นะครับลืมทักทายกันเนาะ สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศนะครับผมกรกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาดูรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1มิถุนายน65นะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับเด้งๆบนล่างจะให้ชุดนี้นะครับทุกคนนะ จะให้ชุดที่ เด้งๆก็ชุดนี้เป็นชุด บนล่างนะครับและงวดนี้จะแตกต่อ นะครับเนี่ยบนล่างเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบอกฟังปากอาจารย์นะครับว่า ล่างตัวไหนบนตัวไหนนะครับ นะคือชุดนี้นะครับ นะทุกคนใครพร้อมแล้วพิมพ์ พอผ่านพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปดีใจกับสมาชิก นิดหนึ่ง รัฐบาลนะครับรัฐบาล งวดที่แล้วเด้งๆนะครับงวดนี้ก็เด้งต่อ ดีได้เอาไว้ในเครื่องนี้นะครับ นะ งวดวันที่1/6พร้อมชมนะครับรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่1นะมิถุนายน65กับผมกรกสินนะครับจากเพจอาจารย์กรพารวยงวดที่แล้ว เป๊ะๆบนล่างนะครับงวดนี้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตัวไหน ศูนย์ยังมีอีก ศูนย์ยังมีอีกนะครับแคปไว้นะครับหรือแชร์ไว้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ตัวเด่นสำหรับซื้อ lottery เห็นไหม เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมชัดเนาะ ฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆ เดี๋ยวฟังจากปาก ใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนหาซื้อ lottery ตัวไหนที่มี3แต่อาจารย์ยังไม่บอกนะเพราะ3มันมี4หาง นะครับ เด่น ล่างคือ3อันนั้นคือแนวทาง lottery นะครับ แนวทาง lottery นะครับ เดี๋ยวรอดูใบฟ้าวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ภาพออก มันจะน้อยลงเพราะใบฟ้ามันก็จะมี3หางนะอันนี้4แต่ว่าอันนี้มันจะคุมกว่านะครับคุมกว่าไฟฟ้าเพราะว่าชุดนี้มันแตกบนล่างแต่ ชุดไฟฟ้ามันแตกล่าง อันนี้จะคุมนะครับมันจะคุมเพราะว่า หลักหน่วยเนี่ยนะอาจารย์เอามาหมดทุกสูตรมาใส่กัน มันไม่พลาดนะครับแต่หลักสิบ มันชัวร์ฟันไปแล้วเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ บนฟันไป1มันก็มานะ แล้วก็ล่าง นะฟันไป0มันก็มานะครับแล้วก็มาผูกกับ6นะครับเพราะนั้น ใครใน4ตัวนี้นะครับแม้แต่อาจารย์ก็ยังจะซื้อหมดเลยนะครับ lottery นะ ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้นะ พอมองออกเนาะ เนี่ยฟังจากปากเดี๋ยวพอออกแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดจะ ดูออก ถ้านะเขาเปิด แล้วก็ไปเล่น ล่างหนักล่าง กันบนล่างหนึ่งเราได้ lottery แล้วถูกไหมครับเราก็ไปเล่นบนนี้ ไอ้ส่วนบนแล้วก็เป็นหนักบนจัดหนักแล้วก็กันล่างนิดนะวิธีเล่นอย่างนี้ครับไม่เสีย เราเล่นตามกำลังของเรานะครับนะมีเท่าไหร่ก็บริหารมันจะเล่นง่าย นะพอบอกเนาะ เดี๋ยวแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันอาทิตย์อาจารย์จะเอา lottery มาโชว์ให้ดูนะครับวันอาทิตย์ที่22นะครับ9 โมงในเพจนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูใบฟ้าเดี๋ยวจะอาจารย์ซื้อ lottery ตัวไหนโอเคเนาะ ตามนี้เนาะ นะครับ อาจารย์ซื้อ lottery ตัวไหนนะครับประมาณนี้นะทุกคน เห็นหมดแล้วเนาะ นะครับนะเล่นตามอาจารย์นะ อาจารย์ได้ทุกคนก็ได้นะ